สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอก ได้มาที่ อำเภอบ้านดุงนะครับ มาดูร้าน วีระยนต์นะครับที่ ซ่อมรถมามากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้านะครับสามเดือนเขาก็ปิดแล้วนะครับ แต่ว่า ร้านนี้ อยู่คู่กับบ้านดุง มาตั้งแต่ก่อนไฟไหม้ตลาดบ้านดุงนะครับ เจ้าของร้านของเรานะครับ คือพ่อละหงเหลี่ยมนะครับ ใจดีนะครับ มีทีมช่าง และมีอะไรครบนะครับใน ร้าน ชอบแบบเปลี่ยนอะไรหรือว่าซ่อมของเก่าก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์การ ขวานลูกสูบนะครับ แบบว่าตกแต่งสามารถโมดิฟายได้โดยช่างโอนะครับนี่เลยนะครับ เรามาพบกับเจ้าของร้านเลยนะครับ ทั้งสองคนนะครับ ทั้งสองคนนะครับพ่อละและ แม่ลำนะครับ ครับผู้ใจบุญนะครับ ผู้ที่ส่วนมากนะครับ เวลาในชีวิตส่วนใหญ่นะครับ หมดไปกับการทำบุญทำทานนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ใครผ่านมาบ้านดุงให้มา ซ่อมรถที่นี่ได้นะครับ ขอเชิญพ่อละมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอกับพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ ครับสวัสดีโซเชียลนะครับ สวัสดีโซเชียลนะครับ
สวัสดีค่ะจ้าจ้าจ้า
เออ อ่าโอเคนะครับ แล้วพบกันกับ
อ่า
พ่อใหญ่หนวดหงอกใน episode หน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ